สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พี่เปา เจ้าพาข่อยมาอีหยังนี่ ปักหมุดให้ข่อยมานี่ เบิ่งทาง โอ้ย พี่เปา โอ้ย ได้ครับโชเฟอร์
หมุนเบิดรถ ขูดคั่วคากคั่วคากอยู่
ไปครับผม พี่เปา ฝากไปถึงช่องอั่งเปาลำเพลิน OFFlCAL ด้วยเลยกันนะครับผม พาข่อยมาอีหยังนี่ ให้ปักหมุดให้ข่อยอีหยังนี่แนวนี่ มันคือพาข่อยมาแต่มีแต่หลุมแท้นี่ โอ้ย เอาฮอดทางดีแล้ววันนี้ เอาไป มาลุ้นกันเบิ่งอีกสิมีหลุมอีกบ่ ว่างหันหลุมประมาณ 5 นาทีพี่น้อง เอามาอีกแล้ววันนี้ โอ้ย เอาไป ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ ใกล้สิฮอดแล้ว
งงใจ
งงใจหยัง โอ้ย เอาไป มีแต่ป่าวันนี้ เอาเข้าหมู่บ้านนะครับวันนี้ ฮอดไสเนาะวันนี้พี่เปา โอ้ย วันนี้เบิ่งพี่น้อง พี่เปา
ถึงทาง
เจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วพาข่อยอันมาอีหยังเนาะวันนี้เนาะ
นี่มันไม่ใช่เลย
เออ มันไม่ใช่เลยนะ เจ๊แต๋วพาข้ามายังไงเนี่ย แบบนี้พาอั๊วมายังไงเนี่ย แบบนี้ ส่งโลเคชั่นอะไรของลื้อเนี่ย นะ ไปแล้วครับ โอ้ย เออ หักหลบหลุมกับบ่ทันครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้มันบ่ได้เอิ้นว่าหลุมเด้พี่น้อง มันเอิ้นว่า
หลุม
ไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันบ่ได้เอิ้นว่าหลุมครับ มันเอิ้นว่าหลุม ใกล้สิฮอดแล้วครับผม อ่ะครับผม ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยเลยกันนะครับ ฝากไปฮอดช่องอั่งเปาลำเพลิน OFFlCAL นำเด้อครับเนาะ พาข่อยมาหยังเนาะ